นี่เห็นไหม มีชุดไทยด้วยฮะตรงนี้ฮะเนี่ยลูกชิ้นทอดแบบไทยที่อันนี้มันสไตล์แบบ ที่จริงประเทศไทยเราเรียกชาเย็นนะ แต่ประเทศจีนเขาจะ นี่ไงน้ำจิ้มจีนฮะ มีภาษาไทยด้วยซีอ่านเป็นไหมคะ
กาแฟลาว
กาแฟลาว และอะไร ชา นม
เขาบอกว่าเป็นกาพี่เรา
<laughs> โอเคครับวันนี้เรามา ร้านเนี่ยครับ อ่านว่าชิงมั่น ลาวอชปิงคาเฟ่ไทชื่อไหนชานะครับก็คือกาแฟลาวชานมนั่นแหละเหมือนชื่อที่เขาใส่เป็นภาษาไทยไว้นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย คนจีนเขา เวลาเรียกที่เชียงใหม่ นะครับเชียงใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัวสะกดว่าชิงไม่ นะแต่ว่าอันนี้เขาเอามา ให้มันเกือบจะคล้ายๆกันก็กลายเป็นคำว่า ชิงมั่น นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกครับว่า คนจีนเวลาไปเที่ยวที่เชียงใหม่เนี่ยเขาชอบมากเพราะว่า มันสงบฮะแล้วก็ผมก็เชื่อว่าก็เหมือนคนไทยนะฮะเวลาไปเที่ยวทางเหนือก็มักอยากจะไปเชียงใหม่นั่นแหละก็คล้ายๆกันครับ นะฮะเดี๋ยวลองดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรที่เป็นภาษาไทยด้วยฮะ นี่เห็นไหม ไทยแลนด์ แล้วมี นางไหว้นี่ด้วยนะฮะอันนี้ก็ของที่เชียงใหม่นะครับเป็นงานหัตถกรรมไม้ พวกนี้ก็ไม่แน่ใจ คล้ายๆงานเชียงใหม่เหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าเขาซื้อที่ไหน โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน
来了，爸爸来了，你去吧。那妈妈先上，你安排你不要。
อ๋อลืมถ่าย มีชุดไทยด้วยฮะตรงนี้ฮะ อะไร อะไร อ๋อเขาบอกว่าคนนี้เหมือนน้องซัมเมอร์วันนี้น้องซัมเมอร์ไม่ได้มาฮะ <laughs> โอเคไปไป
走，我和爸爸妈妈。
โคมไฟโคมไฟ อันนี้มีช้างด้วย อันนี้รูป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
好的，你坐里面，妈妈要点餐。
รูปซื้อทาง
那你要让我先进去
ของไทยนั่นแหละฮะ
让妈妈先进去啊。
ก็มีหลายอย่างนะ แถวนี้นี่มีอะไรวัดอรุณแบงคอก <laughs> วัดอรุณที่กรุงเทพก็มีนะฮะเนี่ย
点这个嘛，我说，你不要点啊。
อะไร ให้ดูอะไร อ๋อโอเคข้างล่างเมื่อกี้ก็มีหนึ่งงาน ท้ายได้ นะฮะ
ดู爸爸太爸爸。那下次怎么下？
อ่ะโอเคไปอันนี้ห้องน้ำ
ไม่ใช่
ค่ะ
มันไม่มี厕所。
ไป
妈妈，你厕所在哪？
โอ้พวกนี้ก็ใช่หมดอะ พวกปลอกหมอนพวกนี้ก็ใช่หมดฮะ ซื้อจากไทยมา เดี๋ยวต้องถามเจียวว่าเอาร้านนี้มาจากไหนอีกฮะ
爸爸
มาจากไหนอีก
爸爸
อินเทอร์เน็ต
ในเวอร์ชันวิชัด
TikTok
ใน TikTok TikTok จีนนะฮะ
爸爸
เอาเวลาหานี่คือหาที่ lijiang
ป้า
ป้านั่งตรงนี้บอก
爸爸นั่งตรงนี้
ค่ะ แย่งป้าป้าละ งั้นป้าป้าไม่นั่งละ <laughs> เดี๋ยวก่อนป้าป้าถ่ายก่อนป้าป้าถ่ายก่อน
ตรงนี้还有位置。
อ๋อ
现在没你碰。
ไอ้สโนบอกว่าตรงนี้ยังมีที่นั่งอยู่ฮะซีซีบอกว่าตรงนี้ไม่มีคนนั่งด้วยครับ โอเคไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนั่งตรงนี้
我这里还有位置。
ไม่เป็นไรนั่งกันคนละอันไงหนูก็นั่งกับมามาไง
到吃吗你？
โอ้คล้ายๆที่ประเทศไทยไหม เอ๊ะปกติ
对。
<laughs> เอออันนี้เหมือนกินแบบว่า
妈妈，我想两个都尝，
ตามร้านลูกชิ้นอะไรเงี้ยฮะลูกชิ้นยืนกินหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย
我想两个都喝呀。
等一下还有呢，你们先别那个。
อันนี้มา เฮ้ยปกติไม่เคยเห็น
我想两个都喝，
ที่นี่มี
คนนี้เคยไปที่ไทยเนี่ย
先喝一个，再喝一个OK。
เนี่ยลูกชิ้นทอดแบบไทย ที่จริงที่นี่ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยมา
哦哦，
อยู่นี่ตั้งนานแล้วเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยฮะ
为啥？
等一下，妈妈，
เนี่ยแล้วน้ำจิ้มก็คล้ายๆด้วย
อย่าเพิ่มนะ
尝尝吧。
เนี่ยปกติที่นี่เขาจะไม่ใช่น้ำจิ้มอย่างนี้
你抱着
ถ้า คนที่ดู vlog ผมบ่อยๆเนี่ยน้ำจิ้มของที่นี่จะเป็นพวก
看妈妈。
เป็นผงพริกหม่าล่าเออแต่ที่นี่ไม่ใช่ผงพริกหม่าล่านี่เป็นน้ำจิ้มไก่อะคล้ายๆน้ำจิ้มไก่เดี๋ยวต้องชิมอีกทีนึง
对的，这很凉爽的。
他说เขาบอกว่าอันนี้ได้อันนี้เย็นสบาย
แล้วนี้เป็น แบบ เป็นถังอะชา
哇
นะฮะ
这个放在爸爸这里吧。
哦！
โอ้อันนี้โอเคโอ้ย
再尝一下
เยี่ยมเลยเนี่ยปกติอันนี้มันสไตล์แบบ
这个吧。我想尝这个。那อันนี้มีอัน 我还没尝那个呢，
จุกจิกจุกจิกอะกระดุกกระดิกนะฮะ
我还没尝那个呢。这个不能打开先。
แบบว่า อันนี้อะไรเป็นไอติมเหรอนี่
อันนี้เป็น
妈妈。
น้ำแข็งมีไอติมแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่ากลัวกินไม่หมด
น้ำแข็งใส อ๋อน้ำแข็งใสเอ้ยเหมือนเลย
你抬起来，妈妈给你拍张照，你站起来。
แล้วนี้ชื่ออะไรเขาเขียนชื่อเมนู
为什么不给我喝？
ลูกชิ้นทอดเหรอ
ลืมไปแล้วเพราะว่าสั่งไปตอนเนี้ย
อ๋อเออไม่เป็นไร
站起来，妈妈给你拍张照。
ราคาเท่าไหร่บ้างประมาณเนี่ย
อันนี้ทั้งหมดจ่ายไปร้อยนิดๆค่ะ
100 กว่าหยวน
ยังมีของอยู่
ยังมีของอีกสองสามอย่างเหรอ
ค่ะ
100 กว่าหยวนก็ประมาณ500นิดๆ 500 กว่าบาท
看妈妈抬起来。
อร่อย
นี่ไม่จริงๆรู้สึกว่าเหมือนประเทศไทยไหม คล้ายๆไหม เพราะปกติของที่จีนมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ
อันนี้ใคร
อันนี้คล้ายนะ
คนนี้ไม่ใคร
อ๋อเหรอ
再尝一下那个。
อันนี้ซีซียังน่าจะยังจำไม่ได้ซีซีจำไม่ได้
เขาบอกอันนี้เป็นกาแฟนะหนูกินไม่ได้ อันนี้ให้ป๊าป๊ากิน
那我只能喝。
อ๋อ
ไปเลย
ถามเมื่อกี้ที่พูดว่า TikTok อะหาที่ TikTok ในจีนนะที่เขาเรียกว่าโตอินนะ
我也想，我看下，妈妈说尝尝，我不能尝。
เป็นแอปที่ชื่อโตอินก็คือ TikTok จีนเนี่ยหายังไง เลือกลี่เจียงก่อนเหรอ
ไม่ใช่ก็หาตรงๆว่าของกินลี่เจียงอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนทำช่องแล้วว่ามีอะไรก็
อ๋อมันจะมีแท็กมั่ง อ๋อก็ลองไล่ไล่ดู
我不想喝中间我吗？
อันนี้มันกาแฟ
เอาแล้ว
ทุกอย่างสั่งหวานน้อยนะ
เห็นเมื่อก่อนชอบหาจากทางแอปสั่งอาหารไม่ใช่เหรอ
那我尝尝那个。
หาทุกที่
อ๋อหาทุกที่เอาจนอะไรที่น่าสนใจก็
我想尝
เอาเลย
อ๋อ
咖啡。
โอเค
เอ้ยอันนี้เป็นชาอันนั้นนะ
หึ
ชานม
ชานมไทยเหรอ
ชานมตามือ
เออเนี่ยชาเย็นนะฮะจริงประเทศไทยเราเรียกชาเย็นนะแต่ประเทศจีนเขาจะชาธรรมดากับชานมไงเพราะชาพวกนี้คือมันใส่นมเนาะ
等一下你这边的
แต่ของเรามันแบ่งเป็นชานมเย็นชาดำเย็นชา
你要妈妈
อะไรชามะนาวชาอะไรนะฮะ
เดี๋ยวนะขอถ่ายรูปมือออกมือออก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมตรงเนี้ยว่า
我爱喝
เดี๋ยวเดี๋ยว
奶茶，我爱喝热的咖啡。
เนี่ยแต่
咖啡你不能喝咖啡
หน้าตาก็คล้ายๆน้ำจิ้มไก่เดี๋ยวผมต้องชิมดู
มัน
ว่ามัน
อร่อยมาก
อร่อยแบบไหน
หอมอ่ะหอมมะพร้าวแล้วทุกอย่างที่กินเนี่ยสั่งแบบ
หวานน้อย
น้ำตาลน้อยหวานน้อย
หวานน้อย
อร่อยอร่อยอ่ะลองชิมดู
เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มไก่อันนี้ก่อนไม่รู้ว่าอันนี้เขาทำเองหรือว่ายังไง
อืม เด็กจะกินหมดแล้วเนี่ย
好冰，那我想喝。
ไส้กรอกแล้วกันเฮ้ยสลับด้านเลย
อ่ะหนูกินอันนี้กาแฟไม่ต้องกินค่ะ
นี่ น้ำจิ้มอ่ะใช่น้ำจิ้มไก่เขาน่าจะซื้อจาก ที่ใดที่หนึ่งอ่ะในจีนนี่แหละเป็นน้ำจิ้มไก่แต่ว่าไส้กรอกแป้งเยอะไปหน่อย
我可以
ไส้กรอกแป้งเยอะเดี๋ยวผมลองดูอันนี้อีกอันหนึ่ง
哇哇！
อันนี้โอเค
เอออันนี้เป็นของหนู
ครับ พอได้ฮะพอได้ อันนี้น่าจะเป็นดูลักษณะเหมือนพวกไอติมกะทิอะฮะแต่ว่า เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อน
烧热。这个是谁的？这是谁的？
เย็น
这是谁的？
พอดีที่นี่มันอากาศเย็นอยู่แล้ว
谁的？
你的
太人。
แบบอ๋อแบบเป็นไอติมกะทิฮะ
妈妈帮我打开一下。
ไอติมกะทิแต่พอดีเขาทำหวานน้อยหน่อย
老板，
แล้วชีชอบไหม
500吧。
เคยกินที่ประเทศไทยใช่ไหม
我不想放在我这边。
รสชาติอย่างนี้นะรสชาตินี้ไอติมกะทิ
哎呀呀呀，小雪
อร่อยเย็นใช่ไหม
阿罗，
อร่อยอร่อย
阿罗，
เดี๋ยวต่อไปคือที่ต้องชิมก็คืออะไรชาแล้วเหลือเมนูอะไรอีก
หนูกิน
我知道这个可以吃的，白白的，妈
อ่านี่ไก่ทอด
妈，
ไก่ทอดเหรอ
อันนี้
这个可以吃。
สองคนนี้โตมาเริ่มมีปัญหาฮะ ไอ้อะไรนะชาเย็น
双手拿一。
ชาเย็นเขา ต้องวางบอกว่าตรงไหนตรงกลางต้องเลื่อนไปเลื่อนมาให้มันกลางนะฮะตรงนั้นตลกมากอันนี้มาใหม่นี่เป็นอะไรไก่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอด
หนู
นี่ไงน้ำจิ้มจีนอะ
爸爸，动物是什么的？
ผงหม่าล่า ผงหม่าล่านั้นน้ำจิ้มไก่ เดี๋ยวต้องชิมอีกทีหนึ่ง
姐姐用这个做成水，然后就
ไม่รู้จะรสชาติยังไงเดี๋ยวผมจิ้มน้ำจิ้มไก่นั่นแหละนะฮะ นี่
妈妈，我不想吃。
ไก่ชุบแป้งทอดฮะ
เออหนูกินไก่ อร่อยนะ
ไก่ชุบแป้งทอดอร่อยดีอันนี้อร่อย
อยากกินแค่อันเนี้ย เนี่ยป๊าป๊าบอกว่าอร่อยได้ยินไหม
嗯，我先喝一口这个。
กินไปอันที่สอง
ตอนนี้มีปัญหากับไส้กรอกนี้อย่างเดียวครับนอกนั้นโอเค ลูกชิ้นปลาอะไรพวกนี้ก็อร่อย
一下，
โอเคเดี๋ยวผมจะลอง
我也想要啊，姐姐。
กาแฟดูฮะแต่กาแฟที่นี่ไม่ใส่น้ำแข็งนะฮะ
从这里拿吧。
สั่ง ให้ก็อัวสั่งน้ำแข็งน้อยน้ำตาลน้อย
อ๋อน้ำแข็งน้อยอ๋อ
可是我想要妈咪。
เอาแสดงว่าถ้าไม่สั่งก็น้ำแข็งก็เต็มดี
น่าจะเยอะกว่านี้หน่อย
อ๋อเพราะว่ามันแต่มันหนาวครับที่นี่ตอนนี้อากาศเย็น
宝贝儿
เดี๋ยวผมลองชิมดู
看，不能玩哦。
เฮ้ยอันนี้กลิ่นของไทยจริงด้วยอ่ะเขามันเป็นเหมือนโอเลี้ยงอ่ะ
อืมเขาบอกว่าเป็นกาแฟลาวอะ น่าจะ ผมว่าวัตถุดิบน่าจะเอามาจากไทยนะ
อ๋อเขากาแฟ ลาวก็น่าจะนำเข้าจากของไทยนั่นแหละ
นอก
กลิ่นเหมือนโอเลี้ยงฮะ เออ <laughs> เพิ่งได้กินครั้งแรกเนี่ย
抓抓抓抓อยู่นั่นน่ะเขาบอก
ไม่ต้องเสียงดังขนาดนั้นก็ได้มั้ง
声音啊，咦，好冰啊！嗯，好冰热，
这是我的。
好冰。
我要等它全部化，我要等它全部化。
ท่านี้ท่านี้คือ
冰啊！
爸爸读，爸爸读，
เย็น เย็นเย็นปวดฟัน
爸爸看。
เสียวฟันเสียวฟัน
那หนูก็กินนิดนึงสิ
ขอให้ซีถ่ายเดี๋ยวก็
เขากินน้ำ
理解。
เสียวฟันฮะน้องสโนว์
ไม่
วันนี้ขาดใครหนึ่งคนอุ้ย เป่าเล่นเดี๋ยวเปื้อนหมด ขาดวันนี้ใครไม่ได้มา
小夏。
เซียวซ่านะซัมเมอร์ซัมเมอร์ไม่ได้มา
ไม่ชอบวันนี้ไม่ได้มาบ่อยมากเลย
ต้องรอโตอีกนิดนึง
好了好了，不了，กินน้อยน้อยหน่อย一小点啊，对，一小点一小点吃。
อีกหน่อยก็ซัมเมอร์ก็จะได้มาแล้วก็เหมือนคราวที่แล้วที่สโนอายุสักขวบกว่าเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกมาเดี๋ยวนี้ก็ออกมาด้วยกันตลอดแล้ว อิ่มหรือยังครับวันนี้อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอเค ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด
Subscribe
และ
ก็ดี
กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
บ๊ายบาย
เพราะเรามี <laughs> คลิปแบบนี้ <laughs> ไปกันหมดเรามีคลิปแบบนี้ทุกๆวันสุดสัปดาห์นะครับถ้าอยากจะดูคลิปทุกตอนนะครับที่เป็น Vlog in China นะฮะหรือว่า Vlog in Thailand ก็ตามเนี่ยกดตรงตัว i ตัวนี้ได้นะครับจะได้ดูทั้งหมดนะครับ
บ๊ายบาย
โอเคแล้วก็ช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมมีคลิปเกี่ยวกับสอนธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์นะครับสั่งของจากจีนอะไรพวกนี้ครับช่วงจันทร์ถึงศุกร์นี้จะสาระเยอะนิดนึงนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะรีแลกซ์อย่างนี้นะครับก็ติดตามกันได้ทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ